เห็นไหมคะทุกคนอันนี้ลูกอะไรรู้หรือเปล่าคะหอยตรงเตง <laughs> อันนี้คืออ่าถ้าบ้านเราก็จะเรียกแตงไทยนะคะทุกคน อันนี้เป็นแตงพันธุ์ญี่ปุ่นชิโรอุริแตงพันธุ์ขาวค่ะ ที่นี่เรียกแตงพันธุ์ขาวเนาะแต่ไม่รู้กินลูกสุกได้หรือเปล่าทุกคน จะเว่าให้ฟังจะจะพูดให้ฟังเนาะคือว่าข่อยอยากบอกข่อยอยากเว้านะจ๊ะทุกคน ชีวิตอยู่ในต่างแดนเวลาเฮาปลูกผักอะเฮากลับเมืองไทยเนี่ย เพนกลับเมืองไทยสี่อาทิตย์เนาะแล้วไม่มีใครดูแลสวนผักนี่สวนผักอยู่บ้านสวนผักสวนครัวแม่อยู่บ้านค่ะทุกคนก็จะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้วยจ้ะอ่าคือว่าไม่มีใครรดน้ำให้ไม่มีใครดูแลให้อ่าก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ สภาพก็จะเป็นแห้งๆตอนเพนขึ้นมาน่ะ แห้งหมดเลยค่ะทุกคนนี่ต้นแตงก็แห้งต้นแตงอยู่ตรงนั้นเนาะค่ะก็แห้งไม่รอด ต้นแตงกวาญี่ปุ่น แตงกวาไทย แล้วก็แตงไทยไม่รอดค่ะ ไปหมดแล้ว เหลือแต่แตงอูริเนี่ยอ่าใบก็แห้งแต่เพนกลับมาเพนก็เลยเร่งน้ำเร่งรดน้ำเขานะรดน้ำให้เขาฟื้นเนาะเผื่อเราจะได้กินอีก เนี่ย อันนี้ก็ยังเก็บเก็บพอได้กิน อันนี้เก็บได้กินอยู่ทุกคนเนี่ยลูกขนาดเนี้ยเพนก็จะเก็บไปตำเนี่ย อันเนี้ยเอาไปตำเป็นแตงจริงพันธุ์ขาวเนาะอ่าเขาก็จะมีขนนิดๆแต่ไม่คันนะคะ ทุกคนจับก็ไม่คันไม่แพ้เนาะไม่คันผิวเนาะแล้วก็สามารถกินได้ทั้งเปลือก หรือเราจะเอาเปลือกออกก็ได้เพราะเปลือกเขานิ่มมากอ่อนอ่ะเปลือกอ่อนเปลือกบ่แข็งเด้อจ้ะคล้ายๆแตงจริงบ้านเฮาเขาเรียกบ้านเฮาก็เอิ้นแตงไทยเนาะจ้ะแตงไทยอ่อน แตงไทยอ่อนเอามาตำแตงจั่งซี้ล่ะจ้ะทุกคน อันนี้เป็นแตงจริงพันธุ์ขาวจะตำแซ่บกว่าแตงจริงบ้านเฮาเด้อค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความกรอบ กรอบมากๆเลยค่ะ ที่ญี่ปุ่นนิยมเอาไปทำผักดอง แต่เขาเอาลูกเล็กกว่านี้นะคะ ทุกคน ตอนที่เพนลงคลิปใหม่ๆ ลูกจะเล็กอ่อนๆกว่านี้เนาะโอ้ดังดีขนาดเลย <laughs> แต่อันนี้ลูกลูกลูกก็จะแก่แล้วเม็ดก็จะใหญ่แล้วเนาะอ่านี่บ่รู้ว่ากินสุกได้บ่ทุกคนก็เลยจะเอาเอาถิ่มไว้ก่อนเนาะจะเด็ดทิ้งก็เสียดายก็เลยปล่อยให้สุกดีกว่าเนาะจ้ะจะลองดูว่าสุกออกมาแล้วจะกินได้บ่เออเพราะว่า เพราะว่าตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นมาไม่เคยเห็นเขาขายพันธุ์เนี้ยไม่เคยเห็นเขาขายพันธุ์สุกนะเขามีแต่เก็บลูกอ่อนๆแบบเนี้ยมาขายอ่อนกว่านี้อีกนะทุกคน เพราะว่าเขาจะนิยมเอาไปทำผักดอง เออ เอาไปทำผักดองกินเป็นส่วนมากนะคะทุกคน แต่ว่าคนไทยเราหรือคนไทยเราเนี่ยชอบเอาซื้อมาแล้วก็ตำแตงนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายผักรอบๆให้ดูด้วยจ้ะ ก็เป็นต้นใบมะกรูดนะคะ ไม่ได้รดน้ำเกือบเกือบไม่รอดค่ะทุกคน แต่ว่าพริกพริกทนมากๆเลยทุกคนเนี่ยพริกทนดกด้วยนะคะเนี่ย พริกดกดีจ้าแล้วก็มีต้นมะเขือต้นมะเขือก็เกือบไม่รอด ได้เก็บไปแล้วแต่ลูกใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งเหี่ยวเนาะอันนี้ต้นมะนาว โอ้ยแต่ว่าต้นขิงทน มะเขือ แล้วก็ใบโหระพาไม้แบงลักนี่แหละผักสวนครัวเพนก็ปลูกประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ปลูกพอได้กินเนาะมะเขือรอด แต่ว่าต้นไม่ใหญ่เนาะทุกคน บ้านเพื่อนเพนก็จะต้นใหญ่ใหญ่ อย่างว่าล่ะค่ะขาดน้ำเนาะ นี่ใบอะไรนะกะเพราก็จะเด็ดเป็น เป็นไอ้นี่หมดแล้วเนาะเป็นดอกหมดแล้วค่ะ นี่ พูดละแตงหน่วยโคโรคเดอยู่ค่ะทุกคนพูดละ หลายหน่วยอยู่เด้อนี่ อืม ตอนเพนกลับมาตัวลูกงามงามตอนนี้ก็เป็นสภาพแบบนี้ละจ้ามาเล่าสู่กันฟังค่ะ มาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอเก็บใบอะไรนะ ใบกะเพราไปให้เพื่อนก่อนนะคะ ทุกคนเรากินเบื่อแล้วเนาะ <laughs> ดูสิเป็นดอกหมดเลย